สาม วิธีปลุกพลังสร้างแรงบันดาลใจ ธุรกิจเครือข่ายได้ชื่อว่าเป็นธุรกิจแห่งการถูกปฏิเสธ ไม่ว่าคุณจะไปขายสินค้าให้กับผู้บริโภค ก็มักจะมีข้ออ้างต่างๆ นานาที่จะไม่ซื้อ หรือจะไปชวนผู้มุ่งหวังมาทำธุรกิจ คุณก็มักจะพบกับข้อโต้แย้งสารพัดที่จะหาเหตุไม่มาทำธุรกิจร่วมกับคุณด้วย ดังนั้นบริษัทหรือทีมงานจึงต้องให้มี สาม สิ่งนี้เพื่อปลุกพลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ หนึ่ง ให้รางวัล ซึ่งส่วนใหญ่บริษัทจะจัดทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้นักธุรกิจเกิดการตื่นตัวกระตุ้นตัวเองและทีมงานให้ทำคุณสมบัติเพื่อให้ผ่านทริปท่องเที่ยวนั้นๆ เพราะการท่องเที่ยวเป็นเสมือนโบนัสพิเศษที่นักธุรกิจได้รับนอกเหนือจากรายได้ปกติที่ได้ตามแผนธุรกิจ ซึ่งสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนทำงานได้เป็นอย่างดี สอง ให้เกียรติการจัดประกาศเกียรติคุณให้แก่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในแต่ละระดับเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจอื่นได้ยึดถือเป็นแบบอย่างอีกด้วย สาม ให้บรรยากาศ บริษัทหรือทีมงานมักจะมีการจัดกิจกรรม เช่นการจัดคอร์สสร้างแรงบันดาลใจ การจัดงานเลี้ยง หรือจัดกิจกรรมสันทนาการในสถานที่สำคัญต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้นักธุรกิจได้เติมพลังปลุกขวัญกำลังใจ นี่เป็นวิธีการที่บริษัทและทีมงานปลุกพลังและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ